ไหนที่เราไม่ได้มีมาไม่ได้มีข้อความในส่วนนี้มาให้เราเขียนเพิ่มเติมกับปากกาสีแดง ในข้อที่หนึ่งบอกว่าหากมองปลาที่อยู่ในน้ำ จะเห็นปลาเนี่ยอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลกว่าตำแหน่งจริงเอาข้อความแรกก่อน เรานั่งอยู่ที่บริเวณฝั่งหรือว่านั่งอยู่บริเวณที่มันอยู่ติดกับแม่น้ำหลังจากนั้นเรามองลงไปในน้ำก็จะเห็นปลาคำถามคือปลาที่เห็นเนี่ยมันอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลจากตำแหน่งที่ปลาอยู่จริง
อยู่ใกล้ ใกล้
ๆนักเรียนบอกว่าอยู่ใกล้การที่เรานั่งอยู่แล้วมองปลาที่อยู่ในน้ำมันเป็นหลักการไหนของแสง
การหักเหของแสงค่ะ การหักเหของ
อาจจะเป็นการหักเหของแสง คำว่าหักเหคือการที่แสงมันเป็นยังไง
มันแบบ มันเป็นเอียง
สะท้อนกับหักเหเหมือนกันหรือไม่
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเอียงแบบเนี้ย
คนละหลักการนะคะหลักการของแสงหลักการที่หนึ่งหลักการสะท้อนสองจะเป็นการหักเห สามเป็นการกระจายและสี่จะเป็นการกระเจิงดังนั้นสี่หัวข้อนี้มันจะ คนละประเด็นกัน ในที่นี้เราบอกว่าการที่มองเห็นปลาที่อยู่ในน้ำและตำแหน่งมันเปลี่ยนไปจากเดิมใช้การหักเหหักเหแปลว่าอะไร แสงมันเดินผ่านกี่ตัวกลาง สองตัวกลางผ่านอะไรก่อน แสงเดินทางผ่านตัวกลางอะไรบ้างในข้อนี้ คุณอยู่ในน้ำไหม คุณไม่ได้อยู่ในน้ำแสดงว่าแสงมันผ่านตัวกลางอะไรมาก่อนที่จะไปที่น้ำอ่ามันผ่านอากาศ เรานั่งอยู่บนฝั่งดังนั้นศีรษะของเราหน้าของเราอยู่ในสภาพปกติก็คือมันจะมีอากาศอยู่ถูกไหมแสงมันจะผ่านอากาศก่อน ย้ำว่าส่วนนี้เป็นแนวข้อสอบนะคะแนะนำว่าส่วนไหนที่คุณไม่มีให้เพิ่มเติมลงไปแสงผ่านอากาศหลังจากนั้นมองลงไปในน้ำมันก็จะผ่าน น้ำแสงผ่านตัวกลางสองตัวกลางเกิดการหักเหแน่นอนค่ะ จากความหนาแน่นไหนไปความหนาแน่นไหนน้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อย จากน้อยไปมากอากาศจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจากความหนาแน่นน้อยไปความหนาแน่นมากภาพที่ได้มันจะอยู่ใกล้กว่าตำแหน่งจริง ต้นมะพร้าวถ้าเรามองอยู่ใกล้ๆกับการที่เรามองไกลออกไปแบบไหนที่เราเห็นต้นใหญ่ มองใกล้หรือมองไกล มองไกลมันเห็นใหญ่กว่าเป็นเพราะอะไร อ่ะคุณดูต้นมะพร้าวถ้าคุณเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับการที่คุณมองอยู่ไกลๆตรงนี้แบบไหนที่คุณจะเห็นใหญ่กว่า ใกล้หรือไกล มองใกล้มันจะเห็นภาพขนาดใหญ่ในข้อนี้คุณบอกว่าการที่คุณมองปลาที่อยู่ในน้ำภาพปลาของเรามันจะอยู่ใกล้กว่าเดิมถ้ามันใกล้แสดงว่าขนาดจะเป็นยังไง ขนาดจะใหญ่กว่าตำแหน่งจริงค่ะ ย้ำอีกครั้งในเรื่องของการหักเหคือการที่แสงมันเดินทางผ่านตัวกลางสองชนิดขึ้นไปซึ่งมีความหนาแน่นแตกต่างกันถ้าเมื่อไหร่จากความหนาแน่นน้อยไปความหนาแน่นมากแสงมันจะเบนเข้าหาเส้นกลางก็คือเส้นแนวฉากทำให้มันเห็นภาพเนี่ยอยู่ใกล้และก็ขนาดใหญ่กว่าเดิม แต่ในทางกลับกันถ้าเมื่อไหร่เราเปลี่ยนที่เช่นเราว่ายน้ำอยู่แล้วก็เรามองนกที่บินอยู่เหนือน้ำจากความหนาแน่นไหนไปความหนาแน่นไหน จากความหนาแน่นมากไปความหนาแน่นน้อยดังนั้นภาพที่เห็นมันจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ไกลและขนาดจะ เล็กกว่าของจริงมาต่อข้อที่สองแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาเราจะเรียกมันว่าแสงอะไร เราจะเรียกมันว่าแสงขาวแสงที่มาจากดวงอาทิตย์จะเป็นแสงขาวแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเข้าพริซึมก็คือไอ้แท่งแก้วที่เป็นสามเหลี่ยมหรือว่าเข้าละอองน้ำมันจะแบ่งออกเป็นเจ็ดสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเรียกว่าการกระจายของแสงในที่นี้แสงจากดวงอาทิตย์จะเรียกว่าแสงขาวไวท์ไลท์ ต่อในข้อที่สามนักเรียนมองวัตถุได้อย่างไรก็คือการที่เราเห็นวัตถุต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเรานี้ได้มันเกิดจากแสงถูกไหมแสงทำให้เรามองเห็นใช้หลักการไหนแสงมันทำยังไงกับวัตถุก่อน แสงมันจะไปตกกระทบก่อนค่ะตามหลักการมันต้องตกกระทบก่อน แสงมันไปกระทบกับวัตถุเมื่อกระทบเสร็จมันจึงเกิดการ สะท้อนเข้าตาของเราค่ะ ตามกฎการสะท้อนนะคะเมื่อไหร่ที่มีการวาดรังสีรังสีที่มาลำดับแรกจะเป็นรังสีตกกระทบดังนั้นต้องตกกระทบก่อนจึงจะเกิดการสะท้อนได้การสะท้อนต้องอาศัยวัตถุเป็นตัวทำให้สะท้อน ต่อในข้อที่สี่ โลกหมุนรอบตัวเองรู้ไหมคะโลกมันหมุนรอบตัวเองด้วย โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ อ่ะนี่คือโลกของเราโลกของเราค่อนข้างจะเป็นทรงกลมการหมุนของมันมันหมุนแบบตามเข็มนาฬิกามาฝั่งนี้ หรือว่ามันหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกามาฝั่งนี้
ทวนค่ะทวน
โลกมันหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ดังนั้นนักเรียนตรวจคำตอบตรงนี้ได้เลย โลกหมุนทวนเข็มนาฬิกา คำว่าทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการหมุนจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก หรือว่าจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกคะ ทวนเข็ม คำว่าทวนก็คือกลับ จะหมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกค่ะ ตรวจได้เลยค่ะ โลกที่มันหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ ที่เราบอกว่าหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกหนึ่งรอบมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบหก ยี่สิบสามชั่วโมง ยี่สิบสามชั่วโมงห้าสิบหกนาทีสี่วินาที
เอามาแบบละเอียดถ้าแบบตรงๆ ยี่สิบสามชั่วโมง ห้าสิบหกนาที สี่วินาที เราประมาณว่ากี่ชั่วโมง ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกทั้งสองแบบนะคะ ตอบว่าเท่ากับหรือว่าประมาณเอาก็ได้ เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ก็คือเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งวันนั่นเอง การที่โลกมันหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบไอ้ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าหนึ่งวันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
กลางวันกลางคืน
หนึ่งเลยเกิดกลางวันกลางคืน โลกหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดกลางวันกลางคืนค่ะ ประเด็นที่หนึ่งเกิดกลางวันกลางคืนโคอธิบายกลางวันกลางคืนก่อน มันจะมีรูปอยู่ด้านล่างนักเรียนดูรูปนี้ จากนั้นนักเรียนแบ่งครึ่งโลกค่ะ มีโลกมาให้แล้วนักเรียนแบ่งครึ่งปึ๊บ และนี่ดวงอาทิตย์ของเราอยู่ทางขวามือ เราบอกว่าโลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบในทิศทวนเข็มนาฬิกาทำให้เกิดกลางวันกลางคืน นักเรียนเรเงาฝั่งที่เป็นกลางคืนค่ะ นักเรียนเรเงาฝั่งที่เป็นกลางคืนครูแบ่งให้เป็นกอไก่ กับขอไข่ ฝั่งไหนเป็นกลางคืน
ขอไข่
เพราะว่าอะไรขอไข่จึงเป็นกลางคืน
แสงอาทิตย์กระทบตัวกอไก่
อ่าแสงมันเข้าทางกอไก่ดังนั้นฝั่งตรงข้ามจึงเป็น ขอไข่ก็คือเป็นกลางคืนนั่นเอง อ่ารู้แล้วว่าตอนนี้กอไก่เป็นกลางวันขอไข่เป็นกลางคืน นอกจากกลางวันกลางคืนแล้วยังเกิดอะไรได้อีก น้ำขึ้นน้ำลงเป็นผลมาจากอะไร ใครรู้บ้าง ดวงจันทร์ น้ำขึ้นน้ำลงเป็นแรงดึงดูดของดวงจันทร์ชื่อว่าแรงไทดัลมันจะดึงดูดน้ำเนี่ยให้เกิดการขึ้นและลงในตำแหน่งต่างๆสี่ตำแหน่งหลัก ดังนั้นน้ำขึ้นน้ำลงเป็นเหตุมาจากอะไร มาจากดวงจันทร์ยังไม่ใช่โลกหมุนรอบตัวเอง สิ่งที่เกี่ยวข้องในแต่ละวันอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในหนึ่งวัน นอกจากกลางวันกลางคืน แกนโลกของเรามันเอียง แต่มันแต่ละวันมันเปลี่ยนไหมแกนโลก ยังไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่เดิม เวลาเปลี่ยนค่ะ อากาศเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นอยู่กับสภาพต่างๆในรอบปี สองเวลา คนที่ยืนอยู่ณตำแหน่งต่างๆบนโลกใบเดียวกัน จะได้รับเวลาก็คืออยู่ตรงเวลาที่ต่างกันด้วย ปัจจัยที่สองเวลา ปัจจัยที่สามที่มันเกี่ยวข้องต่อมาอีกก็คือปัจจัยของทิศค่ะ บางประเทศเจอดวงอาทิตย์เป็นลำดับแรกๆจะอยู่ในทิศตะวันออก บางประเทศเจอหลังๆจะอยู่ในทิศตะวันตก การที่โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา หรือจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆปรากฏตรงกันข้าม อะไรที่ปรากฏในทิศตรงกันข้ามกับการหมุนของโลกบ้าง โลกหมุนจากทิศไหนนะ อ่า โลกหมุนจากทิศตะวันตก แล้วอะไรมันปรากฏในทิศตะวันออกบ้าง ดวงจันทร์ละหนึ่ง ดาวสอง อะไรอีกอย่างหนึ่งขึ้นทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์ค่ะ ทำให้สิ่งเหล่านี้มันปรากฏตรงกันข้าม เพราะว่าเราหมุนแบบทวนเข็ม ทำให้การปรากฏของอย่างแรกเลยดวงอาทิตย์ซัน อย่างที่สองจะเป็นมูลก็คือดวงจันทร์ นักเรียนเขียนภาษาไทยก็ได้นะคะครูพื้นที่มันน้อย และประเด็นที่สามจะเป็นดาว สาเหตุที่ไม่เขียนดาวเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ใช้คำศัพท์ต่างกัน ดาวฤกษ์จะเป็น star ส่วนดาวเคราะห์จะเป็น planet สรุปในหัวข้อนี้โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาหรือที่เรียกว่าจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่า หนึ่ง วัน สิ่งที่เปลี่ยนไปมี สี่ อย่าง หนึ่ง กลางวันกลางคืน สอง เวลา สาม ทิศ สี่ การปรากฏของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และก็ดวงดาว ตามที่บอกว่าโลกของเราหมุนทิศไหน ตามหรือทวน ทวน อ่า นักเรียนมีรูปมาให้แล้วใส่หัวลูกศรแสดงการทวนค่ะ ใส่หัวลูกศรแสดงการทวน นักเรียนเห็นดวงอาทิตย์ไหมคะ เห็นโลกไหมคะ และคนที่อยู่ตำแหน่งต่างๆบนโลกนั่นคนเดียวกันนะคะ แต่ว่าอยู่สี่ตำแหน่งสี่เวลา สี่ตำแหน่งสี่เวลา นั่นหมายความว่าคนที่อยู่แต่ละตำแหน่งบนโลกได้รับเวลาที่แตกต่างกันออกไป เจอเวลาที่แตกต่างกันออกไป คำถามไอ้สี่คนนี้ค่ะ ใครอยู่ที่เวลาเที่ยงตรงหรือว่า สิบสองนาฬิกา ทำไม C ถึงเป็นเที่ยงตรงหรือว่า สิบสองนาฬิกา ฮะ เพราะว่าดวงอาทิตย์อยู่บนหัวก็คืออยู่ตรงกับศีรษะของเราพอดี ดังนั้นจึงเป็นเวลา สิบสองนาฬิกาหรือที่เรียกกันว่าเที่ยงวันนั่นเอง สิบสองนาฬิกา ถ้า C คือ สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงวันอันไหนคือเที่ยงคืน D คือเที่ยงคืนค่ะ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรวจได้เลยค่ะ อ่ะเรารู้เที่ยงวันกับเที่ยงคืนแล้วว่ามันจะอยู่ในแนวระนาบ ก็คือแนวเดียวกับดวงอาทิตย์โลกอยู่ตรงกัน ดังนั้นจะเป็นเที่ยงวันกับเที่ยงคืน ต่อ มันก็จะเหลืออีกสองตำแหน่ง จะเป็นรอยต่อระหว่างกลางวันและกลางคืน สังเกตว่าคนนี้มันอยู่คาบกลางวันกลางคืนอยู่ ด้านล่างก็อยู่คาบกลางวันกลางคืนอยู่ รอยต่อระหว่างกลางวันและกลางคืนก็คือพวกหกโมง หกโมงเช้า หกโมงเย็น เคยได้ยินที่ว่าห้ามนอนข้ามวันก็คือในช่วงหกโมงนั่นเอง ขอไม่พูดส่วนนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่จะพูดให้รู้ว่ารอยต่อระหว่างวันก็คือช่วงหกโมง มาต่ออันไหนเป็นหกโมงเช้า ทำไม A ถึงเป็นหกโมงเช้า มันหมุนหมุนยังไง มันหมุนทวนเข็มนาฬิกา มันเพิ่งมาจากเวลาไหนในรูป มาจากเที่ยงคืนก็คือเพิ่งผ่านกลางคืนมากำลังจะไปเวลาไหน เวลาเช้าก็คือช่วงของกลางวันต่อจากกลางคืนไปยังกลางวันจะเป็นหกโมงเช้าหรือหกโมงเย็น หกโมงเช้าต่อในรูปร่าง มันเพิ่งผ่านเวลาไหนมากลางวันหรือกลางคืน กลางวันและกำลังจะไป หกโมงเช้าหรือหกโมงเย็น เป็นหกโมงเย็นก็คือสิบแปดนาฬิกานั่นเอง ใครไม่เข้าใจสี่ตำแหน่งนี้บ้างในข้อสอบปลายภาคให้คุณเขียนเวลาของสี่ตำแหน่งนี้ ใครไม่เข้าใจสี่ตำแหน่งนี้แล้วต้องการให้อธิบายใหม่บ้าง แนะนำเคล็ดลับอีกหนึ่งครั้งสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่ ขั้นแรกให้คุณดูดวงอาทิตย์ก่อน ถ้าหัวเราตรงกับดวงอาทิตย์เช่นไอตัว C ตัวนี้ หัวตรงกับดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงหัว ดวงอาทิตย์อยู่เหนือศีรษะก็คือเวลาเที่ยงตรง และตำแหน่งตรงข้ามก็ต้องเป็นเวลาเที่ยงคืน มาดูรอยต่อระหว่างวันก็คือพวกหกโมงเช้ากับหกโมงเย็น ถ้าเมื่อไหร่เพิ่งผ่านจากกลางคืนมาจะไปกลางวันก็คือช่วงหกโมงเช้า แต่ถ้าเมื่อไหร่จากกลางวันกำลังจะไปกลางคืนก็คือช่วงหกโมงเย็น นี่คือการเติมเวลาค่ะ มาต่อในเรื่องของฤดูกาล ขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ ในเรื่องของฤดูกาลต่อ จะเกิดฤดูกาลได้ ในแต่ละวันของเราอากาศแตกต่างกันออกไป แค่ไม่ใช่แต่ละวัน คำว่าฤดูกาลมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์
ประเด็นแรกเลยถูกต้อง โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ โคจรก็คือเดินทาง โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ แบบตามเข็มนาฬิกาหรือว่าแบบทวนเข็มนาฬิกา แบบทวนเข็มนาฬิกา ในหนึ่งรอบการที่โลกมันหมุนรอบดวงอาทิตย์ได้เนี่ย ดวงอาทิตย์มันใหญ่กว่าเรามาก เราเป็นบริวารของมัน เราหมุนรอบมัน เราโคจรรอบมัน หนึ่งรอบใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือว่าประมาณ ประมาณหนึ่งปี การที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ในเวลาหนึ่งปีทำให้ในหนึ่งปีเนี้ยอุณหภูมิแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่รับแสงแล้วก็ความร้อนแตกต่างกันออกไป นอกจากโลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีแล้ว มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้โลกเนี่ยมันได้รับแสงในพื้นที่ต่างๆไม่เท่ากันอีก ปัจจัยไหน เคยมีคนตอบในกรณีของกลางวันกลางคืนมาแล้ว การที่โลกในพื้นที่ต่างๆมันได้รับแสงไม่เท่ากันคือ แกนโลกเอียงค่ะ ปัจจัยที่สอง แกนโลกเอียง ไอ้ฝั่งที่มันเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์มันจึงร้อน ไอ้ฝั่งที่เอียงหา เอ้ย เอียงหนีจากดวงอาทิตย์มันก็จะหนาว แกนโลกเอียง ใครทราบบ้างว่าแกนโลกของเรามันเอียงเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดห้า องศาค่ะ เป็น ยี่สิบสามจุดห้า องศา นักวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกของเราแกนของเรามันเอียงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ใช้เวลาหลายร้อยปีในการเอียงแต่ละองศา การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาหนึ่งปีทำให้อุณหภูมิเปลี่ยน ทำให้ฤดูกาลเปลี่ยน อีกทั้งแกนโลกของเรามันเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศา ตำแหน่งรับแสงและความร้อนจึงต่างกัน เกิดเป็นฤดูหลักสี่ฤดู อธิบายคำว่าฤดูหลักสี่ฤดูก็คือฤดูสากลนะคะ เกิดเฉพาะในประเทศที่เป็นเขตหนาวเขตอบอุ่น ส่วนเราที่อยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรตรงนี้มันจะเป็นฤดูที่แตกต่างจากชาวบ้านเขา เพราะว่าเราจะได้รับแสงที่มันมากกว่า มาดูที่ฤดู มันจะมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งสี่ฤดู นักเรียนหาพื้นที่ว่างก่อน แล้วดอกจันเอาไว้ หาพื้นที่ว่าง แล้วดอกจันเอาไว้ว่าฤดูร้อน และฤดูหนาว ฤดูร้อนและฤดูหนาว มันอยู่ระนาบเดียวกับดวงอาทิตย์ มันอยู่ระนาบเดียวกับดวงอาทิตย์ ระนาบเดียวกับระนาบเดียวกัน แปลว่าอะไรระนาบเนี่ย แนวเดียวกันประมาณกี่องศา แนวเดียวกันเส้นตรงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จะเกิดเป็นฤดูร้อนฤดูหนาว กำหนดให้เป็นตำแหน่ง A ตำแหน่ง B ตำแหน่ง C และตำแหน่ง D นักเรียนคิดว่าตำแหน่งไหนสามารถเกิดฤดูร้อนและฤดูหนาวได้ C กับ D เพราะว่า อยู่ในระนาบเดียวกัน อย่างแรกดูแนวระนาบเสร็จก็คือดูที่ว่าโลกมันหมุนรอบดวงอาทิตย์ มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ก็คือดูแนวระนาบของมัน ถ้าเมื่อไหร่อยู่แนวระนาบร้อนหรือหนาวแน่นอน มาต่อดูที่แกนโลกค่ะ เพราะว่าจะเกิดฤดูกาลได้ปัจจัยของแกนโลกมีผล แน่นอนว่าที่เราตอบไอ C กับ D เนี่ยมันต้องมีตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเป็นฤดูร้อน มาดูว่าร้อนตรงไหนให้ดูแกนโลก เราอยู่ซีกโลกไหน เราอยู่ซีกโลกเหนือค่ะ ดังนั้นคุณดูแค่ฝั่งเหนือไม่ต้องไปสนใจฝั่งใต้ก่อนตอนนี้ดูแค่เหนือ รูปไหนที่เหนือมันหันเข้าหาดวงอาทิตย์ รูปไหนที่เหนือมันหันเข้าหาดวงอาทิตย์ C ค่ะ ดูแกนโลกเป็นหลัก ไอแกนโลกเหนือของตำแหน่ง C มันหันเข้าหาดวงอาทิตย์ ดังนั้นร้อนหรือหนาว ตอบเป็นฤดูร้อนค่ะ ถ้า C เป็นฤดูร้อนแสดงว่าตำแหน่งไหนเป็นฤดูหนาว ตรงข้ามก็คือตำแหน่งของ D เป็นฤดูหนาวค่ะ อย่าลืมว่าการดูฤดูขั้นแรกดูแนวระนาบก่อน ถ้าแนวระนาบร้อนหรือหนาวแน่นอน ต่อมามาแยกว่าไหนร้อนไหนหนาวให้ดูของแกนโลก ถ้าซีกโลกเหนือหันแกนโลกเข้าหาดวงอาทิตย์นั่นคือร้อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ซีกโลกเหนือหันแกนโลกหนีดวงอาทิตย์จะเป็นฤดูหนาว โอ้มืดมาก มาต่อ
โลกเอียง
กรณีที่อยู่ประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วโลกมันไม่ได้อยู่บนกับใต้ดวงอาทิตย์เนาะ มันจะอยู่ในตำแหน่งหน้าและตำแหน่งหลังเพียงแค่รูปมันวาดให้ไม่ได้ ถ้ามีคนยืนอยู่ข้างหน้า เวลาเราผลักเขามันก็จะเข้าบริเวณกลางตัวถูกไหม อยู่หลังเหมือนกัน เอามือดันก็จะเข้าบริเวณกลางตัวของเขา ในที่นี้เหมือนกันดวงอาทิตย์มันยืดแขนออกมา แล้วไปชี้กับคนที่อยู่ข้างๆ ก็คือตำแหน่งบนกับตำแหน่งล่าง แสงจะเข้าซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ปริมาณที่เท่าเท่ากัน แสงเข้าเหนือและเข้าใต้ในเวรที่มันเท่าเท่ากัน ดังนั้นจึงเกิดเป็นพวกฤดูใบไม้ต่างๆ มันจะมีสองใบไม้เป็นใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วง มืดมากตอนนี้ ใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วง อันไหนเป็นใบไม้ผลิ
เอ เอใบไม้ผลิ
เอ ใบไม้ผลิค่ะ
บีใบไม้ร่วง
ส่วน บี เป็นใบไม้ร่วง ฝนกำลังจะตกค่ะ
ฤดูฝนฤดูฝน
อธิบายเรื่องเกี่ยวกับฤดู สมมุติว่าตอนนี้เราดูร้อนกับหนาวเป็นถูกไหม ดูร้อนกับหนาวเป็น ถ้าคุณแยกใบไม้ไม่ถูก สมมุติว่าวันสอบ มาสับสนในเรื่องของใบไม้คุณดู จำไว้เสมอว่าถ้าเมื่อไหร่อากาศมันร้อน เหงื่อมันจะออก ใบไม้มันมีคุณสมบัติใบของมันก็คือการคายน้ำ ถ้าเมื่อไหร่มันร้อนมากๆ มันก็จะคายน้ำ แต่ถ้าคายน้ำมากๆ ร้อนมากๆ ใบของมันก็จะขาดน้ำออกมาจำนวนมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยสูญเสียน้ำมาก มันก็เลยเอาใบทิ้งออกไป ก็คือใบไม้มันจะร่วง ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่อากาศของเราร้อนเสร็จ เมื่อไหร่อากาศร้อน หลังจากนั้นใบไม้มันจะเป็นไง มันจะร่วง มาต่อจากร้อนใบไม้จะร่วง หลังจากนั้นอากาศก็จะเริ่มหนาวมากขึ้น พออากาศหนาวมันก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงอบอุ่นและเกิดเป็นใบไม้ผลิและหมุนมาร้อนอีกหนึ่งรอบ ย้ำว่าจะร้อนหรือหนาวอยู่ในแนวระนาบ ต่อมามันจะมีวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี หมายความว่าวันนี้กลางวันใช้เวลานานมากใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นกลางวันจะมากกว่ากลางคืน มากกว่าวันอื่นๆ คุณคิดว่าวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีมันอยู่ในฤดูไหน
ก่อนอ่ะ ฤดูหนาว
อ้าววันที่กลางวันที่ยาวนานที่สุดในรอบปีคุณคิดว่ามันอยู่ที่ฤดูไหน
ร้อน
อยู่ที่ฤดูร้อนเพราะว่าคุณใช้เวลาอยู่กับอุณหภูมิและก็ความร้อนตรงนี้มาก
ฤดูหนาวแน่เลยกลางคืนยาว
เราจะเรียกวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปีว่าวันคริสมายันค่ะ
เขียนร้อนเลยนะ
คะ
นี่สาวาเลยนะ
คริสมายัน และวันที่กลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปีจะอยู่ในฤดูไหน หนาวเรียกมันว่าเหมายัน
เหมายัน เขียนชื่อจัง
เหมายันค่ะไม่ใช่เหมายัน
อาจารย์คะ
คะ
มืดเกินค่ะ
เออ
มันมืดจริงวันนี้
อ่ะ ขออนุญาตอธิบายแค่สองข้อนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าชื่อมันยาก ดังนั้นจะอธิบายแค่ส่วนที่ออกข้อสอบ ส่วนวันที่กลางวันเท่ากับกลางคืนก็คือวันที่ตรงกับฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วง เพราะว่าแสงมันเข้าเวรเส้นศูนย์สูตรจะเรียกมันว่าวันศาสตร์วิศวัตและวสันตวิศวัตดูเพิ่มเติมได้ใน Google
และวสันตวิสุวัต
ศาสตร์วิศวัตและวสันตวิศวัตกลางวันจะเท่ากับกลางคืน มาต่อข้อหก ข้อหก กล้องที่ใช้ในการดูดาวคือ
กล้องโทรทัศน์
กล้องโทรทัศน์ค่ะ โทรทัศน์เขียนอย่างไร
ทร
เอาทัศน์ค่ะทัศน์
น ทรหันทรหันสองตัว
ทรรสน
สอนอกรัน
หลักการค่ะหลักการ
นู่นใช้เลนนูน
ใช้เลนนูน
รวมแสง
เลนนูนมันจะ
รวมแสง
รวมแสง ฟัง ข้อสอบจะเป็นข้อสอบแบบปรนัยทั้งหมด สามสิบ ข้อ ยี่สิบ คะแนน ส่วนข้อสอบอัตนัยจะมี สาม ข้อ สิบ คะแนน ข้อที่เจ็ด เป็นอัตนัยข้อนี้ สาม คะแนน
ข้อเจ็ดกาวงูไว้ก่อนข้อเจ็ดข้อเจ็ดงูไว้ ต้องทำแป้ง
ยกตัวอย่างเทคโนโลยีอวกาศเช่นดาวเทียม และดาวเทียมมีหลายประเภท มันจะใช้ในการโทรคมนาคมก็คือการสื่อสาร ดาวเทียมนำทางก็คือ จี พี เอส ดาวเทียมที่ใช้ในการสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ดาวเทียมมีหลายประเภท นี่คือตัวอย่างของข้อหนึ่ง หรืออาจจะมีอื่นๆ เช่น กรณีที่เป็นจรวดใช้เป็นพาหนะในการขนส่งยานต่างๆขึ้นสู่อวกาศ นี่คือตัวอย่างของเทคโนโลยีอวกาศจำนวน สาม คะแนน
อาจารย์คะข้อนี้ตรวจไปได้เลยใช่ไหมคะ
ข้อนี้ตรวจเองได้เลยค่ะ สาม คะแนน ย้ำว่าข้อนี้ใช้เป็นข้อสอบอัตนัย ให้คุณบอกว่ามีอะไรบ้าง เช่นคุณบอกว่าดาวเทียม คุณก็ต้องบอกว่าดาวเทียมเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง
อ่าบรรยายไปทำอะไรได้บ้าง นอกจากดาวเทียมได้อะไรมาอีก
จรวด
อ่าจรวดจรวดใช้ทำอะไร อธิบายมา
ใช้บินไม่คนคนไปดวงจันทร์
อ้าว
ใช้พุ่ง
จรวดใช้ส่งพวกคนแล้วก็พวกยานต่างๆขึ้นสู่อวกาศ เนี่ยอะไรอีก สถานีอวกาศใช้ในการทดลองหรือว่าการปฏิบัติการทางดาราศาสตร์ต่างๆ สถานีอวกาศ ยานอวกาศมีทั้งแบบมีคนและไม่มีคน ใช้ในการสำรวจเป็นต้น ย้ำว่าข้อนี้ทั้งหมด สาม คะแนนซึ่งเป็นข้ออัตนัย สำหรับ สิบสอง ข้อ สิบสอง ข้อนี้ อ้าว ฟัง เวลาเหลือน้อยตอบพร้อมกัน ข้อที่หนึ่งแสงเป็นคลื่นอะไร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นตามยาวหรือตามขวาง เป็นคลื่นตามขวาง เมื่อแสงตกกระทบที่พื้นผิวขรุขระ จะมีค่ามุมตกกระทบและค่ามุมสะท้อนเป็นกี่องศา เมื่อเซตาไอเท่ากับยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่องศา
ตอบ ยี่สิบสี่ องศาเพราะว่าอะไร
เพราะว่าการ
เพราะว่ามุมเซตาไอต้องเท่ากับมุมเซตาอาร์ มุมตกกระทบต้องเท่ากับมุมสะท้อน ข้อที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระยะภาพ ภาพที่เกิดจากกระจกเงา เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน เสมือนหัวตั้งขนาดเท่ากับวัตถุเสมือนหัวตั้งขนาดเท่ากับวัตถุ ส่วนข้อ สี่ ห้า หก เจ็ด ในข้อนี้มันขึ้นอยู่กับระยะในบางทัศนอุปกรณ์ เดี๋ยวครูจะส่งแบบเฉลยตรงนี้ไปให้สำหรับข้อ สี่ ห้า หก เจ็ด มาดูข้อที่แปด คนสายตาสั้นทำมาจากเลนอะไร สั้นเว้าสายตายาวเป็นเลน จำไว้ว่าสั้นเว้ายาวนูน แว่นขยายทำมาจากเลนอะไร แว่นขยายทำมาจากเลนนูน อาทิตย์ทรงกลดมีเมฆอะไร
เมฆโซโรสเตตัส
เซอโรสเตตัสหรือซีโรสเตตัสเป็นชื่อเดียวกันใช้หลักการไหน หลักการหักเห อ่ะต่อ ทินดอนใช้หลักการไหน หักเห